สวัสดีครับ มีเรื่องไรเล่าในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวความสยองที่ผมได้ไปอ่านเจอมาในกลุ่มเรื่องเล่าทุกเรื่องที่โพสต์โดยแอดมินคุณพลอยไพลินศรีสันนะครับ เป็นเรื่องเล่าความสยองจากประสบการณ์ของสาวเอ็น โดยเรื่องความสยองนี้นะครับ มันอาจจะทำให้คุณผู้ชมกลัวจนท้องแข็งไปเลยก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ดึกสงัดมีเพียงเสียงกบเขียดร้องระงมใต้แสงนวลสลัวของหลอดไฟ แอล อี ดี จากยอดเสาประติมากรรมลายไทยวิจิตรบนสะพานข้ามแม่น้ำที่ทางเท้าปรากฏร่างของชายหนุ่มที่กำลังสาละวนกับกล่องอุปกรณ์ราคาดวงจันทร์ประโยชน์ใช้สอยเท่าหิ่งห้อยจริงๆนะเองมองอะไรไม่เห็นเลยเขาบ่นพึมพำกับเสาไฟที่อยู่บนเหนือหัวพลางเหวี่ยงลูกตะกั่วลอยละลิ่วเสียงเอ็นจากรอกผ่านสายลมเป้าหมายนั่นก็คือบริเวณท่าน้ำของวัดที่อยู่เบื้องล่างเขายืนมองดูอยู่ครู่หนึ่งก่อนวางคันเบ็ดในมือพิงเอาไว้กับราวสะพานคืนนี้อากาศเย็นเป็นพิเศษเขาลูดซิปเสื้อกันลมตัวเก่งที่แถมมาจากร้านขายมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจนสุดก่อนล้วงเอามือถือในกระเป๋าคาดเอวออกมาดูเวลาในตอนนี้ห้าทุ่มครึ่งแล้วเบ็ดยังคงเงียบอยู่เขาลากเก้าอี้เล็กๆที่เตรียมมาแล้วนั่งดูมือถือเป็นเรื่องเป็นราวครึ่งคืนแล้วมีเพียงแสงสว่างจากหน้าจอมือถือกับเสาไฟต้นละแสนที่ไม่รู้ว่าอันไหนสว่างกว่ากันที่หน้าจอมือถือแสดงให้เห็นว่าพลังงานของมันลดลงจากเดิมกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแกรกเสียงลอกของเขาดังขึ้นเขาวางโทรศัพท์ลงก่อนหันคันเบ็ดหมุนลอกขึ้นอย่างรวดเร็วพบว่าเหยื่อตกปลาหายไป ว้ายว้าวอีกตามเคยชายหนุ่มพูดกับตัวเองหันไปหยิบถุงขนมปังนำชิ้นที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งมาเกี่ยวแล้วพันขนมปังไปรอบๆจนมองไม่เห็นตัวเบ็ดก่อนจุ่มมันลงไปในขวดหัวเชื้อเพื่อเพิ่มกลิ่นล่อปลาเขาเขย่าคันเบ็ดแล้วเหวี่ยงมันไปเต็มแรงด้วยความชำนาญเบ็ดถูกส่งลงไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกับที่จุดเดิมยังไม่ทันได้วางของในมือที่กลางสะพานเขาเหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนราวกั้นสองมือจับราวไว้แน่นก้มหน้ามองลงไปยังด้านล่างชายหนุ่มคนนั้นเขาวางเบ็ดหันไปคว้ามือถือเปิดกล้องเตรียมจะไลฟ์สดทันทีนี่มันไม่ใช่เรื่องปกติที่ใครสักคนจะขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นด้วยความสูงกว่า ยี่สิบ เมตรจากพื้นน้ำถ้าหากตกลงไปเนี่ยถึงขั้นกลับบ้านเก่าเลยทีเดียวเขาหันมองกล้องแล้วซูมไปที่ผู้หญิงคนนั้นเธอดูครุ่นคิดเหมือนกำลังตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างสติของเขากลับมาเก็บมือถือแล้วยัดมันลงไปในกระเป๋ากางเกงด้านหลัง ถึงแม้ว่าเขาจะติดโซเชียล แต่ในยามนี้มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาทำตัวเป็นมนุษย์กล้อง ชีวิตของคนสำคัญกว่าการทำคอนเทนต์ เขาเดินตรงไปที่หญิงสาวทันที น้องๆ เดี๋ยวก่อน เธอชะงัก เงยหน้าขึ้นมามองตรงไปทางด้านหน้า เป็นสัญญาณที่ดี เขาขยับเข้าไปใกล้ ทิ้งระยะห่างไว้พอสมควร เพื่อไม่ให้เป็นการกดดันเธอเกินไป ประสบการณ์จากการทำงานรปภ.ทำให้เขารู้ถึงขั้นตอนวิธีการปฏิบัติตัว ต่อผู้ที่กำลังจะทำร้ายตัวเองอยู่บ้าง น้องๆใจเย็น เกิดอะไรขึ้น เล่าให้พี่ฟังได้ไหม หญิงสาวคนนั้นนิ่งไม่ตอบ นาทีนั้นดังต้องมนต์สะกด ชายหนุ่มเห็นชุดที่หญิงสาวใส่เป็นเดรสสีแดงยาวของเธอพลิ้วไหว ผมปะบ่า สีควันบุหรี่ ลู่ลมอาบแก้ม เผยต้นคอขาว ยาวระหง ใสกระจ่างมือออร่า กลิ่นน้ำหอมรันจวน คล้ายดอกไม้บางอย่าง จำไม่ได้ว่าเคยได้กลิ่นนี้มาจากที่ไหน พี่อยากจะฟังเรื่องของหนูเหรอ ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นจากภวังค์ ครับ พี่ชื่ออะไรอ่ะ เอ่อ ตู่ครับ พี่ชื่อตู่นะ เขาตอบ ตู่ประยุทธ์เหรอ เอ่อ ไม่ใช่ครับ นั่นนายก ตู่จตุพร อ่า นั่นไม่ใช่ครับ นั่นแกนนำนปช ตู่ภพธร อ่ะ นั่นก็นักร้องครับ แล้วพี่ตู่ไหนอ่ะ ตู่เฉยๆครับ แต่เพื่อนๆ มันชอบเรียกผมว่า ว่าอะไรคะ เออ ช่างมันเถอะครับ อ๋อ ตู่เฉยๆ เธอทวนชื่อของเขา ขณะก้มหน้ามองลงไปยังผืนน้ำดำมืดมิดด้านล่าง ตกปลาหน้าวัดมันบาปนะพี่ หญิงสาวเอ่ยทักชายหนุ่ม อ้าว รู้ทันอีก เบ็ดมันไหลมาตามน้ำไปเอง ชายหนุ่มแก้ตัว พลางคิดในใจ เธอเป็นคนตลกนะ ท่าทางก็ไม่เหมือนกับคนที่กำลังเครียดหรือจะคิดสั้นแต่อย่างใด เป็นทีของเขาชวนเธอสนทนาบ้าง อ่า แล้วน้องล่ะ น้องชื่ออะไร เอ๋ค่ะ ที่บ้านทำฟาร์มไก่ค่ะ ฟาร์มจระเข้ค่ะ เอ๋ปารีณาค่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ เขาแปลกใจ ไม่จริงหรอกค่ะ เพียงไม่นาน ด้วยมนตาหรือบรรยากาศที่แสนเปลี่ยวเหงายามค่ำคืน ชายหนุ่มเริ่มหลงเสน่ห์หญิงสาวตรงหน้า เธอดูเป็นคนคุยสนุกสนาน ช่างต่อปากต่อคำ จากชุดที่เธอใส่ เป็นคนรูปร่างดีมาก ดูแล้วทำให้เขานึกถึงพวกเน็ตไอดอล หรือไม่ก็พวกพริตตี้ เอ่อ น้อง แล้วพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนหรือไปทำงานเหรอ เขาถามเพื่อเป็นการปูทางให้สิ้นสงสัย พรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะ เอาปล่อยไก่อีก น้องเอ๋ เรียนหรือทำงานอะไรครับ เขาถือวิสาสะเนียน เรียกน้องตีสนิทถามเอาดื้อๆ หนูเรียนอยู่ค่ะ ทำงานไปด้วย อ่า แล้วทำงานอะไรล่ะครับ พี่ตู่นี่ขี้สงสัยจังนะคะ จะจ้างหนูไปช่วยงานเหรอ ครับ ผมเพิ่งไล่แม่บ้านคนเก่าออกพอดี พี่ไล่เขาออกเองเลยเหรอคะ ผมไล่ออกสิปะโธ่ ผมไม่ไล่แล้วใครจะไล่ล่ะจ๊ะ ลุงดุจังเลย มีลูกขอตัวนะคะ แห่ หยอกหยอกหยอก สรุปน้องเอ๋ทำงานอะไรครับ ชายหนุ่มถามต่อ งานฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์อะไรเหรอ ทำงาน entertain entertain ยังไง ก็ชงเหล้ากินข้าวเป็นเพื่อน MC พริตตี้ รับทำหมดค่ะ ภาระเยอะ นั่นไง ว่าแล้ว ตู่หายสงสัย แล้ววันนี้ไม่มีงานเหรอครับ ไม่มีค่ะ ไม่ได้ทำแล้ว หญิงสาวก้มหน้าอีกครั้ง อ้าว ทำไมล่ะครับน้องเอ๋ ก่อนที่คำถามจะถูกตอบ ลมเย็นวูบใหญ่ทำให้ตู่นึกขึ้นได้ ผมว่าน้องเอ๋ลงมาจากราวสะพานก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะตกลงไป อากาศเย็นด้วย เดี๋ยวจะไม่สบายเอาง่ายๆนะครับ ค่ะ หญิงสาวรับปาก พลางลุกขึ้นจากราวสะพาน แล้วกางแขน เคลื่อนที่ขยับเข้ามาใกล้ชายหนุ่ม ลงมาเถอะครับ อย่าไปนั่งเล่นแบบนั้นเลยมันอันตราย ชายหนุ่มร้องเตือนด้วยความเป็นห่วง หญิงสาวที่ดูร่าเริงหัวเราะคิกคัก แล้วเคลื่อนตัวห่างออกไป ตู่ได้แต่มองด้วยความเป็นห่วง ทันใดนั้นเอง คุณพระช่วย มันเป็นไปได้อย่างไร เขาเพิ่งสังเกตเห็นภายใต้ชายกระโปรงที่ปลิวไสวอยู่นั้น มันว่างเปล่า ปราศจากซึ่งขา หรือเท้า หรือสิ่งอื่นใดที่มนุษย์ทั่วไปพึงมี สมองน้อยๆของตู่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ เริ่มทำงานอย่างหนัก ตั้งคำถามซ้ำไปซ้ำมา น้องเอ๋ลอยไปมาอยู่อย่างนั้นได้อย่างไร เหตุการณ์ตรงหน้าเกินกว่าที่จะรับไหว สติของเขาเริ่มหลุดลอยไปพร้อมกับคำตอบของเธอ ทำไม่ได้แล้วค่ะ งาน entertain หนูทำไม่ได้แล้วค่ะ ลูกค้ามันเมา มันข่มขืนหนู หนูไม่ยอม มันบีบคอหนู จนหนูขาดใจตาย แล้วพวกมันก็เอาหนูใส่รถทิ้งเอาไว้ที่ใต้สะพาน ก่อนที่พี่จะมาไม่นาน ศพของหนูอยู่ข้างล่างตรงหน้าวัดนู่น พี่ช่วยบอกใครมาเอาศพหนูขึ้นไปที หนูหนาวจังเลย ก่อนสติจะมืดดับลงไป ตู่ยังได้ยินประโยคสุดท้ายของเอ๋ พูดออกมาว่า สวดมนต์ให้หนูด้วยนะคะ พี่ตู่ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องนี้สยองไหมครับ โอ้โห งานนี้ต้องบอกเลยว่า ลุงตู่ของเรา เอ้ย ไม่ใช่ พี่ตู่ของเราโดนเข้าไปหนักจริงๆ ว่าแล้วผมก็ขอตัวก่อนนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์เพื่อบอกให้รู้ว่าคุณชอบคลิปนี้ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ